สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้ารองจะพามาปลูก ใบโหระพาค่ะ พื้นที่แคบๆแบบนี้นะคะ ปลูกเอาไว้ทำไมปลูกเอาไว้รับประทานค่ะ เล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปซื้อ5 บาทนะ ได้มาแล้วค่ะ หมักดินมาจากบ้านค่ะ แล้วเราก็มาปลูกไว้เลย ปลูกที่ทำงานค่ะที่ทำงาน ปลูกง่ายๆค่ะปลูกเอาไว้ทานเนาะ เดี๋ยวป้าจะพามาดูบริเวณที่ป้าปลูกนะคะ ปลูกไว้หลายๆอย่างนะคะ นี่ค่ะบริเวณแคบๆเนาะ อันนี้ป้าก็จะได้ก่อนหน้านี้ป้าก็มาปลูกพริกเอาไว้แล้วค่ะ เอาไว้ทานเนาะพื้นที่แคบๆ ปกติจะปลูกไม้มงคลนะคะ ปลูกไม้มงคลได้ด้วยเราก็ปลูก ผักสวนครัวเอาไว้ทานด้วยเนาะพื้นที่แคบๆสามารถทำได้นะคะ ตรงนี้เราก็ปลูกแล้ว แล้วเหลือตรงนี้เราก็ปลูกสิ่งของต่อไปอื่นๆเนาะ นี่ค่ะ ปลูกได้แล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ปลูกต้นไม้อื่นๆก่อนหน้านี้ปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวป้าจะพาไปดูนะคะ ปลูกอะไรบ้างเอ่ย ปลูกเสร็จแล้วก็กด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 นะคะ น้ำเราที่ล้างมือล้างจานก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ล้างมือล้างจานอยู่ตรงนี้ ตรงนี้บริเวณแคบๆเองนะคะ ป้าก็จะปลูกได้หลายอย่าง นี่ก็คือโหระพาค่ะ โหระพานะคะ นี่พริก นี่คือไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ นี่คือต้นพลับพลึงค่ะ watercress ค่ะ watercress ที่สีเขียวนะคะ ที่สีแดงนะคะ มีประโยชน์นะคะ watercress ในกระถางนี่ก่อนหน้านี้เขาจะมีกระถางว่างตรงนี้ใช่ไหมคะประตบแต่งเอาใบออก ใบพลูด่างออกนะคะ หรือว่าใบเนี่ยค่ะ ไม้มงคลกุมารเรียกทรัพย์น้องเอามาปลูกเอาไว้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง ป้าก็เลยเอาหอมมาปลูกนะคะ ในระหว่างตรงนี้ช่องว่างนี้เราก็สามารถเอาตั้งฉ่ายมาปลูกเอาไว้ทานแกงทำแกงจืดทานได้นะคะ นี่ก็ผักแพรวค่ะ ผักใบแมงลักค่ะ ผักชีใบยาวตัดใบออกไปทานแล้วอันนี้นะคะสำหรับเราอยากทานอะไรเราก็มาตัดเอาไปเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็ใส่ไข่เจียวได้นะคะ ใส่ไข่เจียวได้เช่นกันค่ะมีประโยชน์นะคะ นี่ watercress สำหรับป้าก็จะปลูกวันละชนิด2ชนิดค่ะ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้มารับประทานในสิ่งที่เรา ใช้กับชีวิตประจำวันจะได้ไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อ ข้างนอกขับมอเตอร์ไซค์ไปก็เสียเวลาด้วยค่ะปลูกเอาไว้ทานเองเลยจบ เนาะทำครัวตรงนี้ เดินมาแล้วก็เก็บผักสวนครัวของเราทำกินไปเลยง่ายๆ แล้วเราก็ได้มีเวลาพักผ่อนได้เยอะด้วยค่ะ นี่ก็คือใบพะพึงนะคะใบพะพึงปลูกไว้ด้วย เพื่อเวลาอยากทำหลังคลอดหรือว่าเป็นไม้คุ้มครองบ้านเราก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย กัน บางคนก็ความเชื่อก็จะว่ากันภูตผีปีศาจเนาะอันนี้แต่ของเราเราปลูกไว้ใช้ประโยชน์เอาไว้ทำหลังคลอดค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมประลองจนจบขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ